จังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบบ้านตามโครงการ 100 ทุนการศึกษา ฉลอง 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในพื้นที่อำเภอหนองม่วง ที่บ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 4 ตำบลยางโทน อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี พระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 2 วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีมอบบ้านตามโครงการ 100 ทุนการศึกษา ฉลอง 100 ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ให้แก่ครอบครัวของเด็กหญิงธิดารัตน์คงอยู่ ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านยางโทน โดยมีพระโสพลพัฒนคุณเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง และคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจีสิริปัญโย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี นายสุรเดชสร้อยอุทา นายอำเภอหนองม่วง ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนเข้าร่วมงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจังหวัดลพบุรีได้จัดทำโครงการ 100 ทุนการศึกษา ฉลอง 100 ปีวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โดยได้คัดเลือกนักเรียนจำนวน 100 คนที่ฐานะยากจนขาดแคลนทุนทรัพย์ ซึ่งในการช่วยเหลือเด็กนักเรียนทุนอำเภอหนองม่วง ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเข้าไปดำเนินการ ซึ่งจากการเข้าไปติดตามให้การช่วยเหลือของคณะกรรมการครับพบว่าปัญหาที่สำคัญที่อำเภอจะต้องเร่งดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน คือปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัย เนื่องจากที่พักอาศัยเดิมมีสภาพทรุดโทรมไม่มีความมั่นคงแข็งแรง ไม่มีความปลอดภัย ไม่เหมาะสมกับการพักอาศัย ซึ่งเด็กหญิงธิดารัตน์คงอยู่ ปัจจุบันพักอาศัยอยู่กับปู่และย่าซึ่งมีอายุมากแล้ว มีอาชีพรับจ้าง ไม่มีเงินเพียงพอที่จะก่อสร้างหรือซ่อมแซมที่พักอาศัยได้ ในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 พระโสพลพัฒนคุณ ดร.เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง และคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์ รวมเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 124,500 บาท และได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลยางโทน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนจิตอาสา และภาคเอกชน ให้การสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกจำนวน 33,700 บาท รวมงบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น 158,200 บาท นอกจากนี้พระพรหมกวี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาค 3 และพระโสพลพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง และคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ได้เมตตามอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่กลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้อีกจำนวน 50 ราย